โอ้โหพี่น้องวันนี้ท้องฟ้าจะ มืดครึ้มสักหน่อยนะลมฝนเหมือนฝนจะมาแต่ว่า ร้านค้าก็ยัง มีอยู่เนี่ยป๋าชาญมาได้อะไรกินมั่งเนี่ยร้านเนี้ย กินไอติมแล้ว น้าเล็กเพิ่งมานะ เนี่ยร้านนี้เดี๋ยวน้าเล็กจะ สั่งไก่ฮะ สั่งตีนไก่นะร้านนี้อร่อยนะ นี่ โอ้ยังเหลือเยอะนะเดี๋ยวมา นี่ฮะนี่ บรรยากาศฝนเหมือนจะ ตกนะครึ้มๆนะลมก็เริ่มมา แต่ว่า โอ้ร้านค้าเรายังสู้อยู่นะนี่ มีถือว่าหลากหลายเลย คนก็เยอะนะคนก็เยอะนะเดินเยอะเลยวันนี้ นี่ฮะ พยาบาลเข้าเวรนะผู้ป่วยที่ญาติผู้ป่วยมาเนี่ยก็พากันมาเดินเนี่ย โอ้ถือว่าคนแน่นเลยบรรยากาศดีๆฮะเนี่ย นี่ อ๋อไหนคุณได้อะไรกินนะ ไอ หมดแล้วเหลือแค่นี้โอ้โห
เหลือยกซด
<laughs> นี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้ก็ได้อะไรกัน คอฟฟี่ก็มีแล้วแต่คนชอบนะ ก็ หลายร้านเลยนะ ร้านค้าก็ เพียบนะ ชานมไข่มุกบ้างนะ นี่ฮะ พิซซ่าก็มีนะ อาหารไทยจีนฝรั่งมีหมดฮะนะญี่ปุ่นก็มี นี่ฮะ บีชีสเฟรนช์ฟรายนี่ฮะ นี่ใครชอบเฟรนช์ฟราย มาล่าก็มีนี่ฮะร้านวันนี้มาล่า วันนี้อะไรนะ โอ้เนี่ยร้านนี้ ยำแซ่บซิ่งนะนี่ ยำแซ่บซิ่งมาแล้วก็ถือว่าอร่อยร้านนี้ทีเด็ดเลย นะ น้าเล็กก็เคยรีวิวไปแล้ว นะ นี่บรรยากาศอันนี้พาเดินดูก่อนนะพาเดินชม ฟาร์มน้ำนะ นี่ ชิคเก้นบับโอ้เพลงเข้าน้าเล็กไปก่อนเนี่ย ต้องเดินห่างๆเพลงก่อนนะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้านะ นู่นฮะโอ้โหมีหลายร้านจริงวันนี้ คนก็เดินเยอะด้วย นะ ถือว่าเป็นวันพุธปลายเดือนด้วยนะเป็นช่วงเงินเดือนออกด้วยนะ หลายคนก็ มาเดิน ช้อปปิ้งกันนะกินให้สะใจกันหน่อยนะ นี่แหละบรรยากาศของ ตลาด srk Food Truck ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะก็ถือว่าเป็นตลาดนัดอาหารทุกวันพุธนะตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่า ร้านค้าก็ไม่ยอมหยุดกันเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ